Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง แพะนักดนตรีกำลังเป่าขลุ่ยของเขาใต้ต้นไม้ เสียงที่ไพเราะออกมาจากขลุ่ยทำให้สัตว์ในป่าต่างก็มีความสุข
ฉันเจอวันที่แย่มากๆเลย แต่ท่วงทำนองของขลุ่ยนี่ช่วยให้ฉันใจสงบลง โอ้ อืม ฉันกำลังเศร้าใจ ฉันอยากจะร้องไห้ แต่ทันทีที่ได้ยินทำนองของขลุ่ยนี่ ฉันรู้สึกสงบเลย
ท่วงทำนองจากขลุ่ยของแพะนักดนตรีทำให้ทุกคนในป่าผ่อนคลาย สัตว์ทั้งหลายต่างนอนหลับ
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำไมทุกคนง่วงกันนักล่ะ
โน้ตของขลุ่ยไม่มีผลกับหมาป่า เพราะเขาชอบเสียงเพลงแบบอื่น
ฉันว่าขลุ่ยนี่มีเวทมนต์แน่ๆฮ่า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  ถ้าฉันเอามันมาเป็นของฉันได้แล้วก็ <laughs> นายเล่นขลุ่ยวิเศษเข้าใจแล้ว
นายพูดอะไรโง่ๆ ฮะ ฉันก็แค่รักขลุ่ยของฉันน่ะ
เมื่อเสียงเพลงเงียบลง ทุกคนก็ตื่นขึ้นและเริ่มหาวอีก
ฉันจะต้องรวยอื้อซ่าแน่ ทุกคนอย่าขยับ นี่คือขลุ่ยวิเศษ ฉันจะทำให้พวกนายนั่นหลับ ถ้านายขยับอีกก้าวเดียว
จริงเหรอ มาเป็นขลุ่ยวิเศษยังไงล่ะ เป็นไปได้ยังไงอะ
นี่เพื่อนขลุ่ยเนี่ยไม่มีเวทมนต์นะแพ้นักดนตรีมีพรสวรรค์เขาก็เลยเล่นมันได้ไพเราะ ใช่ มันเป็นพรสวรรค์ของนักดนตรี เลิกทำตัวไร้สาระสักทีเจ้าหมาป่าส่งขลุ่ยคืนให้นักดนตรีเขาเราอยากฟังเพลงเพราะๆของเขาอีก
ฉันจะเล่นให้ดู ฉันน่ะเป็นราชาแห่งป่าใหญ่ <laughs> เฮ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นั่นเสียงอะไรกันเจ็บหูเลย
ไหนนายบอกว่ามันพังยังไงฮะ
แม่จ๋า
เฮ้ยช่วยผมด้วย เจ้าหมาป่าชั่วตัวร้าย มันขังผมเอาไว้ในลูกโป่งแบบนี้ ดูโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตของคุณ แล้วกดตรงนี้ดาวน์โหลดเกมของพวกเรา แล้วช่วยพวกเราด้วยนะครับ พวกเรารอคุณอยู่นะ
กาละครั้งหนึ่ง แม่แพะ และลูกตัวน้อยทั้งเจ็ด ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองชายทะเล ที่มีพืชพันธุ์เขียวชอุ่ม ลูกแพะน้อยทั้งเจ็ดเดินไปโรงเรียนอย่างมีความสุขทุกๆเช้า จับมือกันเอาไว้ตอนที่เดินไปโรงเรียน
เกิดอะไรขึ้น
ทัศนศึกษา ทัศนศึกษา
ทัศนศึกษาเหรอที่ไหน
ที่ที่ไกลแสนไกล ปารีส
โอ้ ปารีส ฝรั่งเศส
เย้ เย้
แพะน้อยตื่นเต้นกับทริปนี้มาก จนอยากรีบกลับบ้านไปบอกข่าวดีให้แม่ได้รู้
ใครถึงบ้านก่อนน่ะจะได้เล่าให้แม่ฟัง
พวกมันรีบวิ่งกลับบ้านให้เร็วที่สุด พอถึงบ้านหัวใจก็เต้นตูมตาม
แม่ครับแม่ครับ
แม่คะแม่คะแม่คะแม่
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
ทางโรงเรียนจะพาไปปารีสด้วยครับ
เยี่ยมเลย ลูกควรหาข้อมูลของปารีสไว้นะ
เราจะหาข้อมูลของปารีสได้ที่ไหนล่ะคะ
เราหาข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ตจ้ะ
วันต่อมาพวกมันปริ้นข้อมูลออกมาแล้วเริ่มอ่าน
ว้าว พิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ปารีส และมันก็ถูกเรียกว่าลูฟร์
เราได้ไปที่นั่นแน่
แต่ว่าเราไม่มีทางเดินทั่วแน่เลย ฮะ ทำไมเหรอฮะ เพราะว่ามันใหญ่เท่า10สนามฟุตบอลไงล่ะ ถ้าเราดูงานศิลปะชิ้นละ1นาทีเนี่ย เราต้องใช้เวลา73วันถึงจะดูครบเลยนะ แต่ว่ามีงานชิ้นเอกที่เราต้องดูด้วยก็คือโมนาลิซาไง
ว้าว ตื่นเต้นจังเลย แล้วเรื่องนี้ล่ะ มีต้นไม้ทั้งหมด 470,000 ต้นในปารีส เยอะมากเลย
แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ 173 แห่ง และสวนอีก 450 แห่ง ช่างเป็นเมืองวัฒนธรรมจริงๆ
อย่าลืมหอไอเฟลและวิหารนอตรดามล่ะ นักท่องเที่ยวเป็นล้านมาเยี่ยมชมมันทุกปีเลย <laughs> ฉันเพิ่งอ่านเรื่องนั้นเหมือนกัน เราได้ไปทั้งสองที่แน่เลย มาจดใส่กระดาษกัน จะได้เอาไปให้คุณครูดูพรุ่งนี้
ลูกแพะน้อยจดข้อมูลจนดึกดื่น เช้าต่อมาเด็กๆเล่าให้ครูฟังว่ารู้อะไรมาบ้าง
เก่งมากเด็กๆ ครูจะทำแผนการเดินทางโดยอิงจากข้อมูลนี้ก็แล้วกันนะ
ในที่สุดเวลาที่จะได้ไปปารีสก็มาถึง ลูกแพะตัวน้อยเข้านอนแต่หัวค่ำแต่พวกมันนอนไม่หลับได้แต่พลิกตัวอยู่บนเตียง พวกมันไปที่สนามบิน ตื่นเต้นที่จะได้ขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรก
เย้ พวกเราอยู่บนฟ้า
เที่ยวบินนั้นราบรื่น นักเรียนพูดคุยกัน
สุดยอดเลย
ทันใดนั้นแพะน้อยตัวหนึ่งก็สังเกตเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยนั่งอยู่แถวหลังพยายามปลอมตัวให้เนียน เมื่อมองดูให้ดี มันก็รู้ทันทีว่านั่นคือหมาป่า หมาป่าติดหนวดปลอมและสวมแว่นตา แต่หูที่ยาวและฟันแหลมๆทำให้เกิดความแตกต่าง
เฮ้ย มองไปแถวหลังแบบเนียนๆนะ นั่นใช่หมาป่าหรือเปล่า
ให้ตายสิ เขามาทำอะไรที่นี่กันน่ะ
ไม่รู้เขาคิดจะทำอะไร
ไม่นะ พวกมันอาจจะจำฉันได้เจ้าลูกแพะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ต้องรีบไปซ่อนหน่อยแล้ว
เจ้าหมาป่าคลานอยู่ใต้ที่นั่งเพื่อไปหลบในห้องน้ำ มันไม่ออกมาอีกเลยจนเครื่องลงจอด พอมาถึงปารีสพวกมันก็ไปที่โรงแรม หมาป่าก็แอบตามไปพร้อมรอยยิ้มอย่างชั่วร้าย
<laughs> เจอกันอีกแล้วนะ สนุกกันให้เต็มที่เถอะ เจ้าลูกแพะที่น่าสงสารเอ๋ย หัวเราะที่หลังดังกว่าอยู่แล้ว <laughs>
จุดแรกที่แวะก็คือหอไอเฟล เด็กๆยืนอ้าปากค้างอยู่ด้านล่างเพราะความสูงของหอ
ว้าว ดู ดีกว่าในหนังสือเยอะเลยอะ
ขึ้นไปดูทิวทัศน์ข้างบนกันเถอะนะ ดีไหมเด็กๆ
ทิวทัศน์ด้านบนสวยงามมาก ทุกอย่างดูเล็กจิ๋วไปหมด หลังจากกินอาหารเรียบร้อยก็ไปพิพิธภัณฑ์ลูฟกันต่อ
ฮะ ทำไมคนเยอะจังเลยคะครู
พิพิธภัณฑ์เต็มไปด้วยของมีค่ามากมาย ผู้คนจึงชอบมาเยี่ยมชมกัน มันช่วยส่องแสงให้ประวัติศาสตร์โลก
หลังจากต่อแถวรอ พวกมันซื้อตั๋วและเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ หมาป่าอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากพวกมันนัก หมาป่าตามลูกแพะมาติดๆ ลูกแพะน้อยเดินชมพิพิธภัณฑ์ พวกมันหยุดดูทุกภาพเพื่อแบ่งปันข้อมูลกับเพื่อนๆ คุณครูภูมิใจในตัวเด็กๆมาก ก่อนจบการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครั้งนี้ พวกมันหยุดดูภาพที่มีมูลค่ามากที่สุดของที่นี่ ซึ่งก็คือภาพโมนาลิซาหมาป่าอาศัยจังหวะที่คนเยอะเข้าไปใกล้ลูกแพะน้อย ที่กำลังเล่าเรื่องโมนาลิซาให้เพื่อนๆฟัง
เจ้าแกะน้อยที่น่าเศร้า เสร็จฉันแน่ละพวกแก
ฉันว่าแล้วหมาป่านี่เองอะตั้งแต่บนเครื่องแล้ว
แพะน้อยรีบวิ่งหนีพร้อมกรีดร้องเกิดเป็นความวุ่นวาย นักท่องเที่ยวแตกตื่นทุกคนวิ่งพล่านไปมาโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หมาป่าอยู่กับที่ เจตนาที่แท้จริงของมันต่างออกไป มันใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายขโมยภาพวาดโมนาลิซาและพยายามวิ่งหนีออกไปมันต้องการขายภาพวาดเพื่อความร่ำรวย ท่ามกลางความสับสนไม่มีใครเห็นหมาป่าขโมยภาพไป โชคยังดีที่ลูกแพะที่อายุน้อยที่สุดเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว มันรู้ว่าต้องหยุดหมาป่าให้ได้
พี่น้องแพะทุกตัวพยายามตามเสียงฉันมาที่นี่
ลูกแพะตัวอื่นๆได้ยินเสียงของน้องเล็กแล้วรีบมาหาทันที
เฮ้ย เธอโอเคไหมหมาป่าทำร้ายเธอหรือเปล่า
เปล่าเขาไม่อยู่ทำร้ายเราแล้วล่ะตอนเนี้ย
โอ้ว้าวนั่นเขากำลังหนีไปไหนอะถืออะไรไว้ในมือด้วยอะ
เขาวางแผนใช้พวกเราเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและก็ฉวยโอกาสขโมยภาพนั่นไปอ่ะ
เราต้องไปเอาภาพวาดคืนมา
แล้วหมาป่าเกลียดอะไรมากที่สุด
<laughs> การอาบน้ำน่ะสิ เรารู้ดีว่าเขาตัวเหม็นแค่ไหน
<laughs> งั้นเราก็จะพาเขาอาบน้ำดีไหม
ยังไงล่ะ
นี่เอาหนังสติ๊กมาด้วยหรือเปล่าอ่ะ
นี่เอามา
แล้วก้อนหินของนายอ่ะ
แน่นอน
ถ้าอย่างนั้นก็ฟังฉันให้ดีๆนะ
หลังจากที่พวกมันวางแผนเสร็จแล้ว ลูกแพะสองตัววิ่งตามหมาป่าไป ลูกแพะตัวที่มีหนังสติ๊กยิงก้อนหินไปที่หัวฉีดน้ำดับเพลิงในห้องโถงที่หมาป่าวิ่งอยู่ หัวฉีดทำงานทันทีที่โดนก้อนหินดีดใส่ หมาป่าประหลาดใจมาก
เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยน้ำพวกนี้มาจากไหนกัน ฉันเกลียดเวลาตัวฉันเปียกอะ
แล้วก้อนหินอีกก้อนก็ถูกยิงใส่หัวฉีดอีกตัว น้ำนองเต็มพื้น ทำให้หมาป่าลื่นล้มไปพร้อมกับภาพวาด
เงย โอ้ย โอ้
ของพิพิธภัณฑ์เข้ามาจับตัวหมาป่าทันที
ย
ภาพวาดอันโด่งดังของลีโอนาร์โด ดาวินชี โมนาลิซาถูกนำไปแขวนไว้ที่เดิม ในวันเดียวกัน ผู้จัดการพิพิธภัณฑ์ได้กล่าวแสดงความยินดีกับแพะตัวน้อยสำหรับการกระทำที่กล้าหาญและมอบของขวัญที่สวยงามให้ ตอนที่กลับมาถึงบ้านแม่ของเด็กๆและคนอื่นๆภูมิใจมาก พวกมันเอาลูกแพะน้อยขึ้นหลังไปโรงเรียน แล้วเจ้าหมาป่าล่ะ ก่อนอื่นมันต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลพักใหญ่ หมาป่าถูกตั้งข้อหาลักขโมย บทลงโทษก็คือการทำความสะอาดพื้นพิพิธภัณฑ์ทั้งปี มันรู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำ แต่ว่าก็สายไปแล้ว
เฮ้ยช่วยผมด้วย เจ้าหมาป่าชั่วตัวร้าย มันขังผมเอาไว้ในลูกโป่งแบบนี้ ดูโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตของคุณ แล้วกดตรงนี้ดาวน์โหลดเกมของพวกเรา แล้วช่วยพวกเราด้วยนะครับ พวกเรารอคุณอยู่นะ
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา kondosan และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็ก อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ